โยเดวาซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Coromon นะท่านผู้ชมนะ มันเป็นเกมมือถือนะครับสไตล์ภาพ 8 บิตนะฮะเหมือนเราเล่น Stardew อยู่นะครับใครที่เคยเล่น Stardew Valley นะฮะบนมือถือหรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อาจจะคุ้นชินได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับคนดูนะ แต่เกมนี้เนี่ยมันเป็น 8 บิตอย่างเดียวไม่พอนะครับ มันยังเป็นสไตล์เหมือนโปเกมอนนะฮะท่านผู้ชมนะวู้ฮู้เอาง่ายๆคือมันเป็นโปเกมอนในเวอร์ชัน8 บิตนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าจะพูดว่าเป็นโปเกมอนได้ไหมมันก็รูปแบบการเล่นคล้ายๆกันนะครับ แบบทำคุยตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุยกับศาสตราจารย์อะไรอย่างงี้นะฮะ มาเนี่ยเราจะมาลองเล่นให้ดูกันเลยนะครับนี่เราอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวกด new game เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้เขาก็จะถามขึ้นมานะครับ Would you like try นะครับ กดนี่เลย yes quick demo นะฮะ ชมนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว นี่มันก็จะเป็นในแนวโปเกมอน Turn Based นะฮะ แต่ว่ามันมีจุดเด่นก็คือเกมเนี่ย sound เสียงเนี่ยค่อนข้างดีมากนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่มันก็จะมีขึ้นมานะครับท่านผู้ชมจะเห็นรูปต่อยมวยอยู่นะครับ เป็นการโจมตีนะ แล้วก็จะมี item ของเรานะครับ นี่เห็นไหมสามารถกดใช้ได้นะครับ แล้วก็มี squad squad ก็คือเรียกตัวมาช่วยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เวล23นะครับ ตัวงูยักษ์เรานะ เดี๋ยวเราจะกดต่อยนะครับ กดต่อยมวยนะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น ในส่วนของชื่อนะครับ แล้วก็เลเวลแล้วก็ค่า HP นั่นเองนะ มากดต่อยมวยเลยครับ นี่คือ skill ต่างๆนะท่านผู้ชมนะ skill ต่างๆนี่เราจะลอง skill แรกก่อนเลยนะครับโอ้โห เลือดเราน้อยกว่านะครับ ฝั่งตรงข้ามนะโอ้เฮ้ยเฮ้ยโดนโจมตี นานี้ เอาพลังงูไปไอ้เท่าหัวงู เอาทำไมเราไม่โจมตีวะเมื่อกี้นี่ เอาโจมตีดู เออโดนรัดเป็นไงล่ะ พลังงูรัด พลังงูรัดเข้าไปซิปเอง the fuck เออโอ้โห ฮะ อะไรนะเนี่ย ดอกเดียวตาย ถ้าเป็นโปเกมอนมันจะเป็นรูปวงกลมนะอันนี้ไม่ใช่รูปวงกลมเฮ้ยอ๋อเรามี2ตัวเย็ดเคตกใจหมดเลยเอา skill มาใช้ดิ มี SP ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> มีกด run นะคือกดหนีนะครับคนดูนะอ๋อเราจะใช้พลังนี่เลข2ไป เอาพลังของฉันไปลูกโป่งสายฟ้าแลบยูฮู อ้าวกูไม่โจมตีเขาวะ นานี้ ทำไมเราไม่โจมตีเมื่อกี้เรากด skill ไปแล้วต่อ fuck เอา <laughs> ทำไมกูไม่โจมตีวะคนดูดูดิ อะไรกันเนี่ย skill ไปหน่อยแล้วกัน One Punch Man ทำไมกูโดนทำไมพี่โดนอยู่คนเดียว <laughs> คนดูอะไรวะ เออเป็นไงน่ะ คือน้ำแข็งไถโอ้โหแรงอยู่นะคนดู เกือบร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้เอาไปไหมเอาไปแดกไหม นี่ Quick HP อ้าวแม่งไม่มี HP อีกกู The fuck นี่ไปอยู่ในนรกซะไอ้หนุ่ม <laughs> ตาย ตายแล้วสิโอ้โห nice ได้ XP มานะท่านผู้ชมนะเป็นไงเก่งไหม800 กว่า EXP เลยนะฮะคนดูนี่เราก็สามารถที่จะ อัพ status เราได้นะจ๊ะโอ้โหแม่งงูเรามันไม่ได้เรื่องอะงูเราอะฮะ งูไม่ได้เรื่องไม่อัพ เย้บอย เอาละท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะวนมานะครับด้านนอกแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะเกมมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เย้หนาว เย้บอย นี่นะครับเราก็จะตื่นมาในบ้านนะครับอันนี้มันเป็น cutscene นะฮะมีแบบว่าให้เล่นเนื้อลงเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ cutscene นะครับอันนี้แม่เรามาปลุกไอ้ตื่นได้แล้วไอ้หนุ่ม ไปโรงเรียนตอนไหนเนี่ยวันๆไม่เรียนเล่นแต่ คอมพิวเตอร์นะ เหนื่อยไว้เลยจริงๆไอ้เด็กคนนี้ นี่แล้วก็ถึงเวลาที่เลือก skin tone เรานะครับเลือกตัวละครเรานะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ใส่ชุดยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นสเลิมสักหน่อยนะ เรียบร้อยใส่ทรงผมสีผม ไอ้สเลิมมันต้องสีมันต้องเหลืองทั้งตัวดิ กดไอชัวนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อนะครับพี่ตั้งชื่อของพี่ไปนะฮะ คือมันเป็นเกมออฟไลน์นะเพราะว่ามันยังเป็น demo อยู่นะครับคนดูนะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาลองเล่นนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะฮะคนดูนะวู้ฮู้ มาแล้วว่ะ โอ้โคตรรอโคตรเท่โคตรอันตรายเลยพี่ชาย สวยพี่สวย นี่นะวิธีการ control ก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเป็นเราแตะตรงไหนก็ได้มันก็จะเดินนะครับ เป็นจอยสติ๊กนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ฝั่งขวานี่จะเป็นในส่วนของรูปวิ่งนะครับถ้าเรากดค้างไปปุ๊บมันก็จะวิ่งนะฮะนี่เห็นไหมจะวิ่งไว จิ๊ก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 นะครับแล้วถ้าเราไปใกล้สิ่งของอะไรพวกนี้นะครับมันจะขึ้นรูปตกใจนะครับอย่างนี้นะ นี่แล้วก็จะมีพิมพ์บอกอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะ <coughs> นี่เดินไปตรงที่ต่างๆได้นะครับกดปุ่มกดเปิดอันนี้เป็นบ้านของเรานะฮะอันนี้พ่อกับแม่ห้องนอนพ่อกับแม่เรานึกครับ เอ้ยลงไปข้างล่างก่อนสักแล้วกันนะ เฮ้ยลงมาแล้วเจอไอเด็กหัว ไอเด็กหัวโปกนี่ขมับสักทีบอ อันนี้แม่เรานะครับ Good morning สวัสดีตอนเช้าครับแม่ นี่หล่อๆเท่ๆสักหน่อย นายต้องไป กินอาหารเช้านะได้เลยครับไปเดี๋ยวนี้เลย เนี่ยมันจะไป พาเราไปไหนเนี่ยแม่เราเนี่ย อีเหี้ย girl นี่หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ มาที่สถานีรถไฟนะครับ มีการยืนคุยกับแม่แล้วก่อนไอ้ช่วงแรกๆมันจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะคนดูนะสเปคมือถือต่ำๆก็เล่นได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเอาพี่มันเล่นไหวหรือเปล่าอะไรยังไงเกมกราฟิกแบบนี้นะครับโทรศัพท์ กลางๆ1,000ก็เล่นได้ครับน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะ นี่ มาละ รถไฟความเร็วสูงฮะ แต่ชาตินี้เราจะได้ขึ้นไหม <laughs> เราจะได้ขึ้นไหมวะประเทศเราเนี่ยอ้าวไม่เอามารวมกับเกมนะคุณดูนะ <laughs> ไปได้แล้ว รถไฟจะออกแล้วนะ บ๊ายบายครับแม่ เศร้าเป็นเศร้าครับต้องจากลากับคนที่เรารักนะฮะเพื่อไปทำภารกิจ โชคดีครับแม่ โชคดีลูก กูจะร้องไห้ จริงๆเสียงเกมเพลงนี้เสียงเพลงเกมนี้ดีมากนะครับท่านผู้ชมนะแต่พี่ต้องปิดไว้นะครับเพื่อที่จะ ป้องกันลิขสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ในเรื่องส่วนของลิขสิทธิ์นะฮะคนดูนะ เฮียลงมาแล้ว นี่แล้วก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มาถึงแล้วสินะ เดี๋ยวเราต้องไปตามที่ศาสตราจารย์เมื่อกี้นี้คุณหมอ กดปุ่มอะไรเอ่ยนะคนดูนะมันจะเปิดประตูนี่ แค่นี้ก็ตื่นเต้นงงเนาะ เดินไปเถอะอ๋อเดินผิดด้านโทษทีคนดู <laughs> มันต้องตามลูกศรหน่อย เฮ้ยนี่นายเป็นใครเนี่ยหวัดดีเพื่อนนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยนะสายมากี่ทีแล้วเป็นไงบ้าง ที่ใหม่ที่นี่ดีไหม นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะที่พวกเราได้ทำไว้ โอเค ต่อจากนี้ก็นายก็ต้องไปทำการหัดเซฟไฟล์ให้มันเป็นก่อนนะ โอเคนี่มันกำลังไกด์เลยอยู่นะครับช่วงนี้มันยังเป็นช่วงไกด์อยู่นะครับแล้วก็มาเดินคุยไปเรื่อยๆนะครับคนดูนะ เกมนี้หลักๆก็คือเราต้องเดินคุยอะไรเดินคุยกับพวก NPC อะไรประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์อันดีนะครับกับพวก NPC นะ อย่าไปเตะคัดแข่งคัดขาใครเด้อคนดูเด้อถูกปลดเด้อเอ้ย ไม่ใช่ เอาล่ะคุยเสร็จแล้ว นี่คุยยาวหน่อยนะครับช่วงแรก นะ โอเคเราได้ หนังสือมานะครับนี่ก็เป็นแบบการอ่านนะครับ เป็นการเล่นเล่นยังไงนะครับแล้วก็มีระดับการเล่นความยากง่ายนะฮะ มันก็จะให้เลือกนะครับความยากง่ายในการเล่นนะครับบอกเลยว่าเอาแค่ normal พอนั่นระดับพี่นะ เอาไปมากกว่านั้นเดี๋ยวมันเล่นไม่ผ่าน เล่นไม่ผ่านเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับคุณดู เอาละ ดีมากเดี๋ยวนายจะต้องทำการหัด save ให้เป็นนะ โอเค ทีนี้ก็ มี whitelist หรือเปล่ามีพาสปอร์ตไหมถ้ายังไม่มีการรองรับแล้วก็นายควรที่จะไป training ก่อนนะ โอเคนี่เราต้องเลือกนะครับเมื่อกี้นี้นะ ก็จะบอกนะครับ โอเค นี่มีให้เลือกเจ้าตัว วาเรียนนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าข้อมือ เป็นกำไลข้อมืออะไรประมาณนี้นะครับ เอาสีเขียวแล้วกันเนาะ ว้าว Infinity กันเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ Nice เยอะได้อะไรมาดู <coughs> โอเคบอย นะฮะเฮ้ยมือสีเขียวว่าคนดูดูดิดูมือฝั่งขวาแล้วดิเย่กดตรึงไงมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข18 <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินสำรวจก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากเราก็ไปเดินคุยไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ด้วย Richman Shop ว้าว เดินคุยทุกคนเฮ้ยนี่มันก็มีกำไลข้อมือว่ะเอาหรือเปล่าหนุ่ม อยากโดนสักนัดไหมสักงัดสักงัดนะ อ๋อเดินเข้ามาแล้วเจอใน Coromon Lab นะ เจอกับปีเตอร์ ปีเตอร์ก็มีกำไลข้อมือเหมือนกันนะครับคนนี้มันเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะคนดูนะมีห้องซุปเบอร์ด้วยว่ะโคตรตรึงโคตรเท่ โคตรอันตราย โอเค ตัวนี้ยังคุยอยู่นะครับมันเป็นการสอนเราเล่นนะได้ Data แล้วเป็นชิป Data นะครับชิปข้อมูลต่างๆใส่ข้อมือเรามานะครับ ช่วงแรกๆก็มันจะสอนเราเล่นก่อนนะครับหลังๆก็จะเริ่มได้บู๊แล้วนะคนดู ต้องคิดมากครับช่วงแรกคุยไปก่อน คุยอย่างเดียวควรชวนคุยคุยเก่ง คุยเก่งแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ก็เหงานะ นกหรือเปล่าเอาอย่างนี้เฮ้ยแล้วได้อะไรเนี่ย HP แอปเปิลมา nice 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 ก็ตรึง นี่มันก็จะเป็นแบบว่า type effect นะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นธาตุนะครับแต่ละอย่างนะฮะคือ monster แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของธาตุนะครับมี monster ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินธาตุอะไรก็ตามแต่นะครับนั่นแหละท่านผู้ชมนะ เราก็ต้องเดินไปคุยกับทุกๆคนหน่อยนะเฮ้ คุยนี่คุยกับพี่คนนี้สักหน่อยคุยทุกคนแหละคนดูนะ พี่จะมาลงบันไดตรงนี้นะครับใครไม่อยากคุยก็เดินตามพี่มาเลยนะ <laughs> พอดีแบบว่าซ้อมมานิดนึงนะครับ โอ้บันไดเลื่อนนี่ฉีดสเปรย์บังเดอร์ลูกพี่ โอ้ ฮะนี่นายเป็นใครเนี่ยเนลสัน ตกใจตกใจ นี่เรากำลังคุยกันในเรื่องของการอัปเดต ข้อมูลต่างๆนะครับ เนลสันบอกว่าเราควรที่จะไปติดต่อ สักแป๊บหนึ่งนะเพื่อที่จะ เอาเราเข้ามาลองนะครับ MEC ฉันจะให้ดูนี่ ร่างกายกำยำดีนะไอ้หนุ่ม เป็นแต๋วหรือเปล่าเราอ่ะ นี่นั่งเล่น Nintendo ป่ะ ศาสตราจารย์กู นะมันก็จะให้เราเข้าเครื่องตรงนี้นะครับเยดเค เครื่องข้ามมิติหรือเปล่า เข้าจักรวาล multiverse นี่มีการสแกนด้วยนะครับ <laughs> เด็กสแกน เอาล่ะร่างกายของนายดีมากนะไอ้หนุ่ม งานบ้านไม่ค่อยจับนะมืออ่อนปกเปียก Attack เอา Attack ไรเลยนะฮะคนดูนะไปซ้อมโจมตีเลย quest ที่2นะครับมันจะมีการตอบคำถามนะ quest ที่2คือ what is your motivation for become a battle researcher นะทุกชมนะมันถามเรานะครับ motivation เหรอ เอาเป็น I want to earn good livings นะฮะเป็นแบบฉันอยากมีชีวิตที่ดีหน่อย quest ที่3นะ which คำถามที่3 which you are the three attack apple too much นะฮะ เราต้องโจมตีต้นไม้ไหมเพื่อได้แอปเปิลมา ไม่ต้องหรอก โดดขึ้นไปเก็บเอาก็พอนี่มันเป็นคำถามเชาวน์ปัญญานะครับคนดูนะ แม่งเอ้ยกูอยากมั่วแล้วว่ะ มั่วไปเลยคนดูนะไม่ต้องตอบมันหรอกเอามั่วๆง่ายดี <laughs> มึงเอ้ยสนับสนุนให้เด็กไทยนะครับอ่านหนังสือนะครับจะได้ไม่โง่เหมือนพี่ จริงพี่ก็ไม่พี่ก็ศึกษาภาษาอังกฤษมาอยู่ครับบางคำก็แปลผิดแปลถูกไงขออภัยด้วยนะครับอย่าว่ากันนี่นะฮะมันจะให้เราทำการเลือกMonster Boy นะครับเฮ้ย เลือกโปเกมอนน่ะแต่ว่าในเกมนี้มันชื่อว่า Coromon นี่ มันก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปนะครับอันนี้เป็นธาตุไฟธาตุมืดธาตุน้ำแข็งนะครับคนดูนะเราก็เลือกสักตัวหนึ่งนะจ๊ะ อาจจะเอาตัวที่มันเหมาะสมกับเรานะครับ พีซก็จะแบบว่าเอาน้องหมีน้ำแข็งนี้มานะครับ pick up นะครับในเกมนี้เขาเรียกว่าคุปซีโร่นะครับ คุปซีโร่นะฮะ นี่เราก็ตั้งชื่อนะครับเจ้าตัวคุปซีโร่เรานะครับหรือว่าโปเกมอนเรานะ บิ๊กคอบิ๊กคอไม่งั้นกูจะตั้งบิ๊กตู่เมื่อกี้นี้ไม่ทันมาคนดู <laughs> ไม่ทันไม่ทัน อ่ะโอเคนะ let's go นี่เห็นไหม มันก็ส่งเราให้ไปแบบต่อสู้นะครับไปลองทดสอบการต่อสู้ดูนะไอ้หนุ่ม ไป hang on ไม่ใช่ hang on hold on นะครับจับมือฉันไว้ฉันพาวาร์ปมานี่เคลื่อนย้ายข้ามมิติว่า แม่งแต่ยังไม่พัฒนานะครับคนนู้นนะทำเคลื่อนย้ายข้ามมิติได้แต่ยังเอาโปเกมอนมาตีกันอยู่ไอ้พวกบาปนะ ฉันจะชำระแกด้วยมีดนี่แหละ เฮ้ยสู้กับศาสตราจารย์ว่าพร้อมแล้วเหรอศาสตราจารย์ฮะปากแตกนะบอกก่อน เออแม่งเอ้ย <laughs> น้ำแข็งกับไฟกูเอาอะไรไปสู้ <laughs> ไม่เป็นไรครับลองสู้ก่อนนะมาบิ๊กคอจัดไปลูกรัก กดรูปต่อยมวยครับนี่เขาบอกไปหนึ่งที ทำไมกูเป็นน้ำแข็งไม่ใช่หรอว่าทำไมเขาบอกอย่างนั้นวะงงเด้ง ยิงไม่โดนงูตะกงแต่งเขาบอกไปหนึ่งรอบครับเขาบอกดักนี่เป็นไงล่ะบอกเลยเปิดก่อนได้เปรียบเกมนี้ สกิดตูดนะน่า เขาบอกอีกทีนึง หัว เกือบตายนะน่าอีกนิดนึง เฮ้ ลดแรงป้องกันเหรอไม่ต้องไอ้หนุ่มนี่เป็นไงล่ะ ฮีโคตรเตริงฮีโคตรเตริง ล่วง กลายเป็นผุยผงได้ EXP มานะฮะท่านผู้ชมนะมันก็จะมีการอัพเลเวลด้วยนี่เราเลเวล6แล้วนะฮะ ก็มีการอัพเลเวลของเจ้าตัวนี้ด้วยแล้วก็มีการปลดล็อก skill นะเมื่อกี้นี้ เยสโคตรตรึง โคตรรอโคตรเท่โคตรอันตรายนี่ได้ไหม เอ้ว นะฮะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเกม Coromon นะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็มีลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยสำหรับใครที่อยากเล่นนะอยากโหลดมาเล่นนะท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยแล้วกันนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีนะครับ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ใครอยากเติมนะครับ Valorant Free Fire หรือว่าเกม Genshin Impact อะไรต่างๆนะท่านผู้ชมนะ Diablo อะไรพวกนี้ก็กดลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับร้าน Richman Shop สำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนี่ยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้ารักนะจุ๊บๆวู้ฮู้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ด้วย Richman Shop ว้าว